เสิร์ชพามาดูทุเรียนอีกต้นนะครับ ทุเรียนพันธุ์บ้านนะหรือหมอนทอง
หมอนทอง
อ่าหมอนทองอายุประมาณ 20 ปีอีกต้นหนึ่งซึ่งเป็นไฟท็อปเหมือนกันใช่ไหม
เป็นทอบเหมือนกันครับ
เป็นท็อปเหมือนกัน
เป็นทอบ
ไอ้ต้นนี้ทำไมเอาสังกะสีวางไว้เงี้ย
ก็เวลาผมรดน้ำเนี่ยคือไม่ให้น้ำไปโต้ถ้าว่าน้ำไปโต้นี่คือคนคนมันจืน
กลัวชื้น
พอคนจืนนึ่งน้ำแกว่าอ๋อมันไม่ให้หงาย
แล้วกลัวจะเป็นโรคท็อป
แอ้จ่ายเป็นหมาตอนเนี้ย
ตอนนี้เป็นหนักเลยนะโอ้มาถ่ายดูใกล้ๆ
แต่
นี่ครับ
แต่ถ้าว่าไม่ใจทอบปีนี้โหลไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นตั้งแต่ออดอ
ถ้าไม่ใช่ก็จะในดอกร่วงหมด
ครับดอหลวงครับ
เพราะโรคไฟท็อปด้วยนะ
ครับ
ถ่ายดูข้างบนเลย เออทุเรียนหมอนทองนะครับ ของพี่ประเสริฐนี่ อันนี้เป็นต้นหนึ่งได้ขายได้ประมาณห้าหมื่นนะครับปีนี้
ครับ สองตอนแฟนว่า
อ่า มาดูต้นข้างเคียงกันอีกสองต้นนี้ขายได้เงินหนึ่งหนึ่งแสนบาทนะครับ ถ้าไม่ใช่เกลือจืดเราจะเป็นยังไงเนี่ย
ตาย ตายเพราะมันนั่นว่าตาย
ที่ว่าปีละสามต้นใช่ไหม
ครับ
โอ้โห
เรียนผมเป็นรอย
ถ้า ถ้าถ้าผมไม่มาตายปีละสามละสามสิบปีก็หมดครึ่งสวน
หมด
หมด
นั่นปีนี้ตายปีนี้ ตอนนั้น
ต้นเอ่อตายไปต้นแล้ว
ครับครับแต่ว่า
เอาไม่ทัน บอกไว้แล้ว บอกไว้ว่าไม่รอดคือไม่รอด
พอ พอรู้ทำตาสุกใบกับมัด
ใช่ครับ ผมเดาที่ผมบอกไว้ถูกไหม
เออโทษครับครับ
ถูกทุกอย่าง
ผมก่อน
ใบใบร่วงเลย
ก่อนแกว่าผมติดสั่งเรือเจอมันเนี่ยผมไปติดตามในเวทก็พ
อ๋อี่
น้องมาก้อนแล้ว
อ๋อติดตามมานาน
ครับ
นี่
แต่ยุดจริง
ลองรอยไฟท็อปนี่เกลือจืดเอาอยู่จริงนะครับ
เอาอยู่จริงครับ
ก็บอกว่าคุณสมบัติของเกลือจืดเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะรักษาโรคไฟท็อป
อ่า
มันเป็นธาตุอาหารพืชให้อย่างดีเลย
ครับทั่วไป
เหมือนธาตุอาหารทั่วไปแต่ว่ามันมันมันได้มาจากไอการผลิตทางโดยธรรมชาติเอ่อได้จากธรรมชาติและใช้ง่ายปลอดภัยนะครับ
อ่าครับ ครับ
ป้องกันแมลงได้อีกหลายชนิด เมื่อใส่ลงดินแล้ว
เออแต่ พูดถึงมาแรงแล้ว
เอ๊ะเป็นไงบ้างเอาแมลง
มาแรงไม่มีปีนี้
อ่าอ่าดู
ครับ ปีปีก็ว่าไม่ก็นอนน้ำเยอะ
อ่า
ปีนี้ไม่มีทอบก็ไม่มีปีนี้
ท็อปไม่มีอ่ะ
ครับแล้วมาแรงไอ้นอนน้ำก็ไม่มี
นอนน้ำไม่มี
นี่ไอ้ทอบหรือมาแรงนี่นะ
เออ
ครับ
ท็อปมาแล้วนี่เอาอยู่เลย
เอาอยู่ครับเอาอยู่
อ๋อโอเค ก็ต้องขอขอบคุณพี่ประเสริฐมากนะครับ
ครับ
ที่พามาดูสวนรีวิว แล้วก็สั่งเกลือจืดของเรามาใช้เป็นครั้งที่สอง
กลางที่ร่องครับครับครับ
นะครับสวัสดีกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมโหน่งเกลือจืดนะครับ วันนี้ผมได้มาเยี่ยมชมสวนปาล์มของเจนัทอยู่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับเอ่ออยากถามเจนัทหน่อยว่าเจนัทเนี่ยสวนปาล์มแปลงเนี่ยมีอายุกี่ปีครับ
สามปีครึ่งค่ะ
สามสามปีครึ่งมีทั้งหมดกี่ร้อยต้นครับ
สองร้อย สองร้อยยี่สิบค่ะ
ครับ อยากถามว่าอาการก่อนใช้เกลือจืดเป็นยังไงบ้างครับ
ใบมันจะเหลืองมันมันขาดสารอาหารอะไรไปนะแต่เราไม่รู้ไงเพราะเราไม่เคยทำสวนแล้วทีนี้ก็มาเนี้ยมาเจอน้องเขานี่แหละ
ครับ
ก็เลยเขาแนะนำไม่ใช่เกลือจืดเนี่ยพอมาใช้แล้วลูกมันเต็มคอไงน้ำหนักดีมาก
อ๋อคือผลจากการใช้เกลือจืดแล้วคือ
น้ำหนักดี
เขียว
เขียวค่ะ
จากจากตอนแรกมันเหลืองใช่ไหม
เหลืองค่ะ เหลืองเหลือง
เหลืองเหมือนต้นมะพร้าวต้นโน้น
ใช่เหลืองแบบนี้เลย
อ่าแผ่น ดูได้ไหมเนี่ย
นั่นแหละเหลืองแบบนั้นเลย
อันนี้มะพร้าวต้นนั้นคือไม่ได้ใช้เกลือจืดนะครับ
ไม่ได้ใช่ค่ะ ไม่ได้ใช้
มะพร้าวต้นนั้นไม่ได้ใช้เกลือจืดนะครับ
ไม่ได้ใส่ค่ะไม่ได้ใส่
ตอนแรกก็เหลืองแบบนั้นเลย
ค่ะใช่
พอเหลืองพอใช้เกลือจืดไปแล้วสักกี่เดือนเริ่มจะมองเห็นผล
เออประมาณสักเอ่อสองเดือนกว่าๆถึงสามเดือนค่ะ เต็มที่สามเดือนถึงจะเห็นว่ามันจะเป็นใบเขียวมันเริ่มเริ่มเขียวขึ้นมานะ
ครับ ประมาณสามเดือน
อืม ค่ะ
เริ่มเห็นผล
ค่ะใช่
แล้ว
แล้วที
นอกจากใบเขียวมีความสมบูรณ์ของปาล์มเกิดขึ้นแล้ว เรื่องทลายเป็นยังไงครับ เรื่องลูก
ทลายดกนั้นนะคะเต็มคอเลย
อ่าเอามาดูต้นนี้ก็ได้ใกล้ๆดูเป็นตัวอย่างนะครับ
แต่ใช่เนี่ย เนี่ย ค่ะเนี่ยทลายเต็มคอเลยแต่ว่า
นี่นะครับทลายปาล์มนะครับ
ใช่และน้ำหนักดีมาก
ดูความ ดูความสมบูรณ์ของปาล์มนะครับ
อืม
เนี่ยมันเต่งตึงผิวสวยนะครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
แล้วน้ำหนักได้ดีด้วยนะครับ
ดีค่ะ น้ำหนักดี
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะต้นนี้ต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งพอดีมันติดสับปะรดเข้าไปดูใกล้ไม่ถึงอันนี้นะครับ เพราะปาล์มแปลงนี้เอ่อปลูกร่วมกับสับปะรด
สับปะรดค่ะ
ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อายุอันนี้เก็บเป็นครั้งที่สองหรือครั้งที่สาม
ปาล์มเหรอคะ
ครับ
ปาล์มเก็บมาประมาณประมาณอืมประมาณสักหกเจ็ดเที่ยวแล้วมั้งที่เก็บเก็บเก็บลูกมันมาเนี่ยใช่มันตั้งแต่สามปีครึ่ง
โอ้หกเจ็ดครั้งแล้ว แต่ภาพรวมแล้วน้ำหนักได้มากกว่าเดิม
ดีค่ะ มากกว่าค่ะ มากกว่า
มากกว่าเดิม
ค่ะ
แล้วพวกมดแมลง
น้ำหนักดี ไม่มีเลยค่ะไม่มีไม่มีเลยจริง
มากินไหม ไม่มีเลย
ๆ นะไม่มีเลยอืมใช่
เลย แปลกใจไหมเนี่ย
ไม่มี
แปลกใจไหม
ก็ก็ใครมาเห็นนะนะเขาก็ยังบอกเลยว่าเออทำไมถึงไม่มีอะไรมา ไม่มีไม่มีพวกไอ้ศัตรูพืชอะไรไม่มีเลยนะ
อ่าครับ
หนูเหนืออะไรไม่มีเลยนะ
ครับ
มัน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 
คือเกลือจืดเนี่ยมันเป็นสารปรับปรุงดินนะครับ มีธาตุอาหารรองธาตุเสริมเนี่ยทั้งหมด
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
8 ชนิด
อ๋อค่ะ
เมื่อพืชได้รับธาตุอาหารครบ 3 หมู่ พืชก็จะเจริญเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์ เหมือนคนเราได้รับกินอาหาร
เออ
5 หมู่ ชั้นใดชั้นนั้นพืชก็เหมือนกัน
อ๋อแข็งแรงแข็งแรงเอา
มันต้องจัดธาตุอาหารให้กินให้ครบ โดยเฉพาะในเกลือจืดเนี่ยมีแคลเซียมสูงมาก
ค่ะ อ
และเป็นแคลเซียมืซึ่งละลายน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ม ค่ะ
อันนี้แพนดูทั้งสวนได้เลยครับ ไม่เฉพาะต้นนี้ต้นเดียวนะครับ ดูภาพรวมทั้งสวนได้เลยนะครับ
ใช่ สวยสวยปาล์มสวย
ครับบางทีมันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะดูทั้งใบดูทั้งต้นนะครับ แพนดูใกล้ ๆเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะปาล์มนะคะ ทุเรียนก็เหมือนนะทุเรียนไม่มีศัตรูพืชมาทำลายเลยจริงๆ
ใช่ครับ
อืมทุเรียนก็สวยนะ
ครับ
ใส่เนี่ยใส่เกลือจืดนี่แหละ
มันดีกับพืชทุกชนิดครับ
อืม
คือเกลือจืดก็คืออาหารของพืชชนิดหนึ่ง แต่ลักษณะการออกแบบมาพิเศษเพื่อให้ต้านทานต่อโรคต้านทานแมลง และฆ่าเชื้อราได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
งั้นต้นทุเรียนเนี่ยถ้าเป็นโรคไฟท็อปเนี่ยใช้ทาต้นแล้วครับ ไม่เกิน 5 วันแผลแห้ง
ค่ะค่ะ
นะครับ เคยลองในเมื่อของมันดีอ่ะ
ใช่
มันต้องดีกับพืชทุกชนิด
อืม
ทั้งมดแมลงศัตรูพืชจะไม่มีมาเลยครับ
ค่ะที่แน่ๆคือไม่มีศัตรูพืชเลย
ใช่ครับแม่แมลงกินใบก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ด้วงกินยอดก็ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีไม่ไม่กินเลยค่ะ
นะครับ ครับ โอเค พอใจเนาะโอเค
ค่ะ ค่ะ
โอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณเจนัทมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สนใจเกลือจืดโทรได้เลยครับ 096 635 9966 นะครับ